สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้ตื่นแต่ดึกในจักหน่อยก็ออกมารับบรรยากาศกันเนาะ หน้าตาก็สดแห้งอุบาทเบียร์สดอุบาทนะคะ ทุกคน เนาะ พอลายยายห่างไปหากาแฟแล้วก็มานั่งคุยกันดีกว่าค่ะ ทุกคนค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ ทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะบ่ได้พ้อกันกะมื้อนึงเต็มๆแล้วก็ได้มานั่งตาตูบตาม่วงสินะคะ เป็นหยังบ่ ก็น็อกไปเบิดมื้อนะคะมื้อวานนี้ก็บ่ได้ลงคลิปให้เบิ่งเนาะต่อระหว่างวันเนาะค่ะ ทุกคนค่ะ เพราะหยัง บ่สำบาย เขาเรียกว่าอาการจั่งซี้เราเฮ็ดงานมันสะสมหลายๆละบาดมันก็น็อกเลยทุกคน มุ้ยตื่นขึ้นมาไคแน่แต่ตื่นขึ้นมากินข้าวได้ตอนเช้านะคะ ช่วงบ่ายๆมาจั่งซี้ก็ง่วยตุ้มคือเก่าเฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่ได้เพราะรู้สึกว่ามันเมื่อยมันเพลียอย่างเดียวอยากหลับอยากหลับอย่างเดียวนะคะ เมื่อยมาก็เป็นจั่งซี้ล่ะทุกคน ก็ยังว่าอยู่เมืองนอกนี่มันก็มีหลายอย่างเนาะค่ะเฮ็ดให้เราเกิดเหตุการณ์จั่งซี้ได้ เมื่อยค้างก็แม่นนะคะเฮ็ดงานหลายก็แม่นทุกอย่างมันมาโหมเที่ยเดียวเนาะค่ะ เพราะว่าอยู่ทางนี้มุ้ยก็ต้องได้แล่นแข่งขันกับเวลา แล้วก็เฮ็ดหยังหลายอย่างเกินนะ ถ้าบ่เฮ็ดเอาซะเลยมันก็บ่รู้จักว่าเราสิเฮ็ดหยังแม่นบ่ค่ะก็ ถ้ามีอิหยังก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ บ่ต้องใส่ใจกับอิหยังมากมายนะคะ มุ้ยก็เลยเอา แบบธรรมดาชาวบ้านชาวบ้านเรานี่ล่ะอยู่จั่งซี้ อยู่กับผัวกับเมียก็เบิ่งเบิ่งกันสองคนนะคะ แล้วเมื่อวานนี้ลุงเพิ่นได้สั่งตู้มาเนาะก็บ่ทันได้เฮ็ดแล้วหรอกทุกคนค่ะ ประกอบได้ครึ่งหนึ่ง มุ้ยก็ว่าสิเอาเฮ็ดคลิปบ่ไหวตาเจ้าของก็ยังเห็นอยู่บ่คะนี่ก็ตูบ ตาตูบหน้าบวมอยู่นะคะ เพราะว่ามันบ่ไหวมันเมื่อยแรงซะเหลือเกิน มุ้ยก็เลยต้องพักผ่อนเจ้าของกินยาลดไข้ไป2เม็ดเลย เพราะหยังอยากจะให้เจ้าของร่างกายพักผ่อนแหน่นะคะ แฟนก็เป็นห่วงอยู่ดอกจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะเพิ่นก็ว่าเธอเป็นอิหยังมื้อนี้เธอคือแปลกๆเธอนอนบ่ทันตื่นเลยหยังทำนองนี้เพิ่นก็ถามอาการโดยทั่วไป แต่ถามว่าเป็นโควิดบ่บ่นะคะบ่ได้เป็นโควิด เพียงแค่ว่าร่างกายเรามันเพลียมันเพลียมันอยากนอนมันอยากพักผ่อนบ้างนั่นเองเนาะค่ะ นี่ล่ะเมียฝรั่งก็สิประมาณจั่งซี้นะคะ ทุกคน บ่ได้คิดว่าบางเทื่อนั่นเรา อยู่นิ่งๆจั่งซี้ก็สลบไปได้เลยนะคะแต่ ไปเจออากาศ เทิงอากาศพร้อมเทิงเฮาเฮ็ดงานเนาะ มันเหงื่อซุบอยู่ตลอด แล้วก็ความร้อนนะคะ อยู่ในโรงงานที่มุ้ยเฮ็ดนั่นก็หลายเนาะ สิไปไสมาไสจั่งซี้ก็คือว่าเราต้องพยายามเบิ่งเจ้าของ ออกจากห้องเฮ็ดงานมาเจอห้องนั่งพัก มันก็อากาศลมเย็นสบายแม่นบ่ สองอากาศมันตอบโต้กันทุกคน น็อกอย่างเดียวนะคะ แต่มุ้ยก็พยายามอย่างเดียวคือรักษาสุขภาพเจ้าของ แล้วก็เบิ่งเรื่อยๆนี่ล่ะนะคะ ดูแลกันไปเรื่อยๆ เมื่อวานนี่ก็คิดว่าสิได้มานั่งคุยจ่อยๆนี่จักหน่อยเนาะ วิดีโอก็บ่ได้ลง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะ ไลฟ์สดมุ้ยก็บ่ได้ขึ้น ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่ๆ FC เนาะ ถ้าบ่เห็นกันก็แปลว่ามันแม่นแล้วล่ะ บ่สำบายนะคะ บ่ทันได้ไปทางใดหรอกนะคะ ยังมีชีวิต ยังมีลมหายใจอยู่เนาะค่ะ คิดฮอดกันก็เวียนเข้าไปเบิ่งคลิปเก่าๆกันเด้อจ้ะนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอกาแฟดำฮ้อนๆสักก่อน แป๊บหนึ่ง ตอนนี้อากาศอยู่ประมาณ 19 20 องศานะคะ ตอนเช้าๆตอนนี้ ลมก็สิว่อยๆแหน่จักหน่อย ถ้าบ้านเฮาก็ห่มผ้าตุ้มเนาะค่ะ แต่ว่ามุ้ยกับความชินกับอากาศนี่ก็คือสบายๆแหน่ ลมก็เย็นๆล่ะ ถ้าถามว่าลมเย็นบ่เย็นนะคะ แต่มักบรรยากาศจั่งซี้ ตื่นขึ้นมาแล้วนี่ ได้ทั้งบรรยากาศสดชื่นแม่นบ่ เสียงนกเสียงกานะคะ เสียงไก่เป็นบางเทื่อเด้ทุกคน จักไก่อยู่เฮือนไผข้อยก็บ่รู้จัก มาหลอกมาหลอนกัน มาคุยกัน <laughs> เว้าก็เว้า ช่วงหลังนี่มามุ้ยก็ได้ปรับหนึ่ง ด้วยคำว่าเฮาเจออาการบอบช้ำหลายเนาะ ด้วยที่เฮามาอยู่กับเพิ่นแล้ว มันมีหลายกรณีที่เฮา หนึ่ง บ่เข้าใจเขา และสอง กลับมาเป็นสะใภ้เพิ่นนะคะ ถ้าเฮาอยู่เฮือนหลังเดียวกันก็สิประมาณส่ำนี้ ถ้าบ่ได้อยู่เฮือนหลังเดียวกันก็อีก สิไปอีกจั่งหนึ่ง คือจั่งเพื่อนๆหลายๆคนเพิ่นมาบอกมาเว้ามากล่าวกันเนาะค่ะ ถ้าอยู่ผู้เดียวก็จั่งสิสบายใจเนาะ เจ้าคือบ่ยอมถอยออกไป ข้อยน่ะถอยออกได้นะ ถ้าข้อยถอยออกไปเลยนี่หมู่เจ้าเอ้ย คือข้อยไปอยู่ผู้เดียวเลยเด้ เพราะหยัง เพราะว่าแฟนเพิ่นก็บอกว่าเฮือนนี่ข้อยซื้อแล้ว ข้อยสิไปไสมาไสข้อยไปบ่ได้ เพราะว่าถ้าออกไปปุ๊บนี่ก็คือผู้ใดสิรับผิดชอบ ทำนองนี้เนาะค่ะ นั่นคือแฟนเพิ่นได้เว้าจั่งซั้น มุ้ยก็ต้องได้ทน ทนนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือกลับบ้านเฮาไปเลยนะ มุ้ยสิเว้าคักโลด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้ว มุ้ยได้คิดไตร่ตรองคักๆแล้ว ถ้าสิขอลาเพิ่นไปเลยนี่ก็บ่ได้นะ เพราะว่าการที่เฮาซั่วสิได้มาแต่งงานกัน ซั่วสิได้มาอยู่ครองกันนี่ก็ใช้ระยะเวลาโดนเติบ ศึกษาหากัน หาความรู้จากกันและกันนะทุกคนค่ะ มุ้ยเว้าคักโลด อันนี้ก็เลยได้เห็นจุดประสงค์ที่ว่าเพิ่นพยายามสุดๆแล้วเนาะ มุ้ยก็เลยคิดว่า เออ บ่เป็นหยังดอก อยู่นำกันไปเรื่อยๆนะ ใช้ชีวิตให้มันคุ้มก็แล้วกัน แต่ว่าเรื่องอิหยังที่มันร้ายๆนี่ มุ้ยก็ต้องขอขอบคุณนะคะ สิ่ง ประสบการณ์ เขาเอิ้นประสบการณ์ แล้วก็เรื่องราวที่มันเฮ็ดให้เฮาเข้มแข็งขึ้น ถือว่าเป็นบทเรียนที่ดีในการที่เฮามาต่อสู้ชีวิตทางนี้นะคะ บางเทื่อน่ะ มันอาจจะบ่ได้แบบว่าเป็นกราฟที่สูงไปเลยนะคะ ที่แบบดีเลิศประเสริฐศรี มันก็สิเป็นกราฟที่อยู่ติดพื้นๆ แต่มันเป็นสิ่งหยังที่เฮ็ดให้เฮารู้สึกว่า เออ ตื่นโตอยู่ตลอด เฮาบ่จำเป็นต้องไปแบบ ฟอลโลว์คือจั่งผู้ใดผู้หนึ่งจั่งซี้เนาะค่ะ คือไปโฟกัสว่าชีวิตของเฮาต้องเป็นคือเขานู่นนี่นั่น ขอแค่ว่าชีวิตชีวิตหนึ่งเฮาได้ขึ้นมานี่ เว้าง่าย ใหญ่ขึ้นมาแล้วนี่ ให้มันมีความสุขนะคะ มีความสุข สุขน้อยสุขหลายก็ขอให้เป็นสุขนะคะ ที่มันเกิดจากเฮา แล้วก็สิ่งรอบข้างที่เฮาพบพ้อนั่นเองเนาะค่ะ นี่ล่ะทุกคน ชีวิตเมียฝรั่งต่างแดน อย่าคิดว่าสิสบายเบิดซุคนนะ บ่ได้สบายเบิดซุคน ให้คิดแค่ว่า เออ เข้ามารู้จักกัน ทักทายกันแล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งเนาะ เป็นกำลังใจให้กัน เวลาไปอยู่ไสจั่งซี้ แม่นเจ้าบ่ข้อย บ่ข้อยก็เจ้านะคะ ถ้าลงยูทูบมื้อใด หรือว่าถ้าไปพ้อกันในโซเชียลมื้อใด ก็ต้องทักทายกันแน่นอน แม่นบ่คะ อย่าคิดเป็นทางอื่นเด้อทุกคน ออกมาเฮ็ดยูทูบนี่เพื่อหยัง เพื่อหลายๆเรื่องนะคะ เพื่ออยากจะให้ติดต่อได้คล่องขึ้น แล้วก็เพื่ออยากจะพบพ้อหมู่พวกที่ขาดหายกันไปโดนเนาะค่ะ แล้วก็อีกจั่งหนึ่งเนาะค่ะ ก็คือได้มิตรภาพที่ดี สัมพันธ์ไมตรีที่ดีนะคะ ในการที่เฮาเฮ็ดช่องขึ้นแล้วก็ นี่ล่ะ แบบแผนที่ถูกต้องเลยก็คือทั่วโลกเฮาได้คุยกัน ส่งข่าวกันเรื่อยๆเด้อทุกคนค่ะ ขอจิบกาแฟอีกต่อนะคะ บางเทื่อมุ้ยก็คิดว่า ลางเทื่อเฮาก็เกิดอาการท้อแท้อยู่คือกันว่าเฮาเฮ็ดไปอิหยังมากมาย ความรู้เฮามันก็บ่ได้เยอะอยู่ก็จริง แต่เฮาก็เอาเวลาไปศึกษาบ้างเป็นหยังล่ะ ทำนองนี้เนาะค่ะ มุ้ยก็ได้เอาไปศึกษาอยู่ตลอดล่ะ 24 ชั่วโมง มุ้ยก็เทิงเฮ็ดการเฮ็ดงานพร้อม นอนพร้อม เฮ็ดหลายๆเรื่องนะคะ บางอย่างมันก็ศึกษาไปโดยอัตโนมัติ บางอย่างก็บ่ได้ศึกษาโดยอัตโนมัติ เฮาก็ต้องพึ่งพาทางหนังสือบ่ หรือเว็บไซต์ต่างๆนะคะ ต้องเข้าไปเรียนรู้มัน แต่ที่รู้ๆเนาะ ตอนนี้มันก็คือมันเฮ็ดให้เฮาก้าวหน้ามาหลายสเต็ปซะเหลือเกินนะ จากผู้หญิงธรรมดาธรรมดาผู้หนึ่งนะคะ ที่มาอยู่เมืองนอก ภาษาก็สะเปะสะปะ จนกระทั่งได้มาใช้ชีวิตที่แท้แน่จริงแล้วนะ โอ้ มันคุ้มซะเหลือเกินนะคะ ถ้าบอกว่ามันบ่ได้อิหยังซะเลย บ่แม่นค่ะ ทุกคนมีความสุขความทุกข์ผสมปนเปกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบทบาทของแต่ละคนผู้ใดสิได้รับอิหยังนั่นเองเนาะค่ะ ให้คิดเอาเนาะ หมู่เจ้าเป็นคนเบิ่งแล้วก็ตัดสินใจเองเอาเนาะค่ะทุกคน เพราะว่ามุ้ยก็ได้เป็นแค่โตผ่านที่เล่าให้ทุกๆคนฟังเนาะ การใช้ชีวิตทางนี้ ลางเทื่อนี่ก็สิเห็นว่าบทเศร้าก็เศร้าอีหลี บททุกข์ก็ทุกข์อีหลีนะคะ ทุกข์อีหลี เศร้าอีหลี บ่แม่นว่าเรื่องเล่น เพราะบางเทื่อนี่ต้องได้กุมขมับเลย เพราะว่ามันเรื่องหลาย เขาเอิ้นว่ามันเป็นการเชื่อมโยงที่เฮาบ่สามารถที่จะจูนอิหยังติดได้เลย ถ้ามันเกิดปัญหาหลายๆนั่นน่ะ ผู้ใดบ่เข้าใจเฮาก็บ่เป็นหยังนะคะ เพราะว่ามุ้ยแค่ขออย่างเดียวเนาะ ขอแค่ว่าการที่เฮาตัดสินใจออกมา มานั่งเว้านั่งคุยจั่งซี้ เรื่องแต่ละเรื่องที่เล่าไปมันเป็นประสบการณ์ของเฮา เพิ่นฟังน้อยฟังหลายมุ้ยก็บ่ว่าเนาะค่ะ แต่ว่าให้อันน้ำใจน้อยๆนะคะ คุยกันบ้างก็ดี บ่ว่าหยังดอกค่ะนะคะ แล้วก็อย่าลืมเนาะค่ะ อย่างสำคัญนะคะ เป็นกำลังใจให้กันโดนๆเด้อ มุ้ยก็ขอแค่ส่ำนั้นล่ะ บ่ว่าหยังหลายนะ บทสรุปของชีวิตของแต่ละคนน่ะ มันบ่แน่บ่นอน ไปต่อเรื่อยๆ จักมื้อใดมันสิสิ้นสุด แต่อย่างสำคัญเนาะค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมา มีลมหายใจเข้าออกได้ แล้วก็เขาเอิ้นว่าได้รับสิ่งดีๆ เข้าแต่ตอนเช้าเลยนะ ก็ดีที่สุดแล้วสำหรับบางวัน และเรื่องการเรื่องงานเนาะ ถ้าผู้ใดบ่ทันได้มีการมีงานก็สู้ต่อไปเด้อทุกคน บางคนก็ต้องพึ่งพาเจ้าของ คือจั่งมุ้ยนี่ก็ต้องพึ่งพาเจ้าของส่วนหลายนะคะ แล้วก็ <coughs> โทษทีเด้อค่ะ แล้วก็บางครอบครัวเนาะ เพิ่นก็แพงเมียเพิ่น เพิ่นก็บ่ให้ออกไปเฮ็ดการเฮ็ดงาน ก็ได้ให้เบิ่งตั้งแต่ประตูหน้าต่างเท่านั้นเนาะ บางคนก็แพงหลายก็คือเอาเสี่ยงไว้ในผ้าอบเลยเด้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะค่ะ ก่อนที่เฮาสิมาอยู่เมืองนอก เฮาได้คุยกับเขารอบคอบบ่ หรือว่าภาษาที่เจ้าสื่อสารกันนั้นได้ตรงเป้าหมายบ่ ทำนองนั้นเนาะค่ะ เพราะว่าฝรั่งนี่เขามักคนที่เปิดเผยแล้วก็ตรงไปตรงมา ในเรื่องที่คุณอยากจะมาทางนี้เพื่อหยัง เพราะเหตุหยังเนาะคะ แต่งงานกับข้อยมาแล้วน่ะ ก็ต้องเป็นจั่งใดบ้าง แต่มันก็บ่ได้ขึ้นที่ว่าเฮาค่อยไปอยู่ อยู่ไปอยู่ไปแล้วก็ค่อยไปบอกเพิ่น บ่แม่นเด้อค่ะ ต้องบอกก่อนล่วงหน้า ต้องคุยกันก่อน ตัดสินใจอิหยังก็ตามนะคะ ก็ต้องบอกเขาให้เรียบร้อยก่อนที่เฮาสิก้าวขาออกจากบ้านมา เพราะฉะนั้นแล้วเนาะ ทุกคนคะ จะร้ายจะดีนะ อยู่ที่สิ่งที่เฮาเว้าออกไปนะคะ อยากได้ชีวิตที่ดีก็ต้องถามเขา คุยกับเขาก่อน สำหรับสายฝอมือใหม่นะคะ ที่เขามาฟังกันเนาะค่ะ บอกว่าตั้งใจที่จะมาอยู่เพื่อที่จะช่วยเหลือครอบครัว แล้วก็อยากจะส่งเสียลูกให้ไปได้ในทางที่ดีเนาะ สำหรับคนที่มีลูกมีเต้านะคะ แล้วก็อีกสำหรับคนที่เป็นโสดคือจั่งมุ้ยมาเลยนี่ บ่มีพันธะใดๆ นะ ตัวนี้ก็ต้องคิดว่า ภายภาคหน้าเฮาสิเฮ็ดงานบ่ หรือเฮาสิอยู่ส่ำใดนะคะ ให้ตัดสินใจแล้วก็วางแผนดีๆ เพราะการใช้ชีวิตทั้งชีวิตของเฮากับไผคนหนึ่งนะคะ มันบ่แม่นเรื่องเล่นๆ มันเป็นการที่เฮาต้องจริงจังทุกบทบาททุกสถานการณ์อีหลี อันนี้เอามาแบ่งปันกันเนาะค่ะ เพราะว่ามุ้ยเจอกับเจ้าของนี่ก็อยากจะแบ่งปันให้ทุกคนได้รับรู้เนาะว่าการใช้ชีวิตทางนี้นะ บ่แม่นของมุ้ยนะคะ บ่แม่นของทุกๆ คน แต่ว่ามันเป็นของส่วนตัวของสาวสว่างที่เอามาสื่อให้ฟังนะคะ ว่าเป็นจั่งใดนั่นเอง อยากจะให้ทุกคนได้รู้บางจุดนะคะ ที่คนทุกคนมันต้องผ่าน ถ้ามันบ่ผ่านมาเลยก็บ่ได้ เฮาบ่ได้มาสิมานั่งเว้าเพื่อต้มตุ๋นกันเด้ อันเรื่องชีวิตชีวาของเฮานี่ บทเศร้า เศร้าอีหลีนี่ สิมาแบบบีบน้ำตาเป็นละคร อันละครเรื่องหนึ่งบ่แม่นเด้อค่ะ สาวสว่างเฮ็ดบ่เป็นนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนาะ ใช้ดุลพินิจพิจารณาเอา เรื่องทุกเรื่องมันมีเหตุและผลของมันอยู่แล้วนะคะ ไว้พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้เดี๋ยวสาวสว่างก็ต้องไปหาข้าวหาน้ำไปให้คุณชายก่อน สิออกไปซื้อขนมปังนะคะทุกคน เพราะว่าอาหารเช้าของเขาส่วนหลายก็สิเป็นขนมปัง เป็นคุกกี้ เป็นจั่งซี้ แล้วก็ว่าสิ มื้อนี้อาจสิได้เทิงไลฟ์สดพร้อม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะ เดี๋ยวก็สิได้ไปหาเก็บผัก ผักชีล้อมกำลังออกงามทุกคน มุ้ยสิไปเบิ่งนะคะ เพื่อเอามาไว้กินกับลาบ กับขนมจีนน้ำยานะคะ โอ้ แซ่บเนาะ ฝากไว้เป็นกำลังใจกันแหน่เด้อจ้ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้า มื้อนี้ขอโตแล้วทุกคน ซดกาแฟแล้วก็สิไปหาขนมปังให้แฟนแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ แล้วก็อยู่ดีมีแฮง สู่ผู้สู่คน สายฝอบ่ หรือสายไทย หรือสายอิหยังก็ตามนะคะ ทั่วโลกเฮาเนาะ ขอให้มีความสุขสนุกสนาน ทั้งมื้อนี้แล้วก็มื้อถัดๆ ไปนะคะ ประสบความสำเร็จทุกๆ ด้านเด้อจ้ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ